สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็ทำหมูกระทะนะคะ มาทานหมูกระทะด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ทำอาหารหลายอย่างนะคะ มีอันนี้นะคะ ตีนไก่นะคะ แล้วก็ทอดไก่ แล้วก็ลาบไก่นะคะ วันนี้จะเลี้ยงเพื่อนนะคะ เข้ามาเที่ยวสวีเดนเขาก็จะกลับเมืองไทยนะคะ เราก็กินกันนะคะ หมูนะคะ หมูหมูกระทะนะคะทำหมูกระทะ หมูเยอะเลย เป็นยังไงหมูนิ่มหรือเปล่า
ตัวเองพูดเอง
ตัวเองทำก็พูดเองเลยใช่ไหม อันนี้คือ
ยังไม่กินเลย
สูตรสูตรนี้ เอ่อยายนิดทำเมื่อก่อนแล้วก็ให้พี่คงคายเขาทำนะคะ
มันบ้านสูง
ผักนะคะ นี่คือผัก
น่ะไม่ใช่คนแข็ง
วันนี้เบคอนนะคะเบคอน
มันสูงอ่ะ
กุ้ง กุ้งเนี่ยเอากุ้งไปลวกหน่อยนะ เดี๋ยวจะใส่ส้มตำนั่นไง
นี่ไงคะนี่ค่ะลวกแล้วค่ะ ลวกแล้วค่ะ
ลูกชิ้นนะคะ น้ำจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มที่ยายนิดทำลงในคลิปนะคะ อันนี้คือซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ
ไม่ทำให้ผิดหวัง
นึกว่าแฟนพี่แดงจะมาก็จัดให้หนึ่งชุดตรงนี้
โอ้
ที่จัดให้เนี่ยไม่ใช่จัดให้ใครนะ ก็ก็นึกว่าแฟนพี่แดงจะมา สวัสดีค่ะน้องปุ้ยนะคะ น้องปุ้ยคุณสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปุ้ยก็มา
มาตามคำเรียกร้องเพราะว่าราบไก่อร่อยมาก
ค่ะ
ไม่ใช่แต่ราบไก่นะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วแล้วก็เดี๋ยวนะคะ เรา อ้าว คนนี้คนนี้นะคะ คนนี้จะกลับเมืองไทยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในน้ำใจไมตรีของเพื่อนๆในห้องในสวีเดนทุกคนค่ะ อร่อยมากค่ะ
ชื่อ
ทุกอย่างเลยค่ะ
คนนั้นก็มาดามแดง
เออมาดามแดง
ปากบ่ได้อันนี้หันกิน
มาดามแดง มาดามแดงเออ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
อร่อยทุกอย่างค่ะ
มาดามแดงกินอย่างเดียวค่ะ
อ้าวฝากความคิดถึงไปทางไหนมั่งก็ฝากได้นะคะ
ขอบเจ้าค่ะ
อืม
หมูนุ่มอร่อยมาก เนาะ
อันนี้คือมาดามคมคายนะคะ ที่หมักหมูนะคะ หมักหมู
อืม หมูนุ่มมากค่ะ
ต้องคนทำต้องให้คนนี้นะคะ
นุ่มมาก
มาดูนะคะ เอาทำไมปิดไฟอ่ะ
ไม่ได้ปิดไม่ได้ซูนเลยนะคะ แล้วแต่
ไม่ได้ซูนอะไรก็คุณปิด
ไม่ซูนค่ะเพราะข้าพเจ้าซูนไม่เป็นค่ะ
คุณไม่ได้ซูนแต่ว่าคุณปิดนะคะ off เลยนะคะ off เลยแบบว่า
คือคือ
<laughs> ปิดแบบว่า off เลยแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยอ่ะ
คือไม่กล้าซูนในจุดนั้นเลยค่ะ
อร่อยนี่นะ
อ่า ต้องเอาไฟขึ้นนะคะ ตอนนี้เลขสี่นะ เอาเลขสี่ ถ้าหากว่ามันไม่ร้อนมันก็จะไม่อร่อยนะคะ เพื่อนๆ
ไม่กล้าซูนเลยค่ะ เนี่ยรอรอตอนนี้มานาน
เขา
ร้อนมากก็ดาดปาก
แล้วนะคะ
เขาบอกว่าไม่กล้าซูนนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะคำว่าไม่กล้าซูน ก็คือไม่กล้าแตะต้องนะคะ ประมาณนี้ ก็ไขมันตรงนั้นก็เอาออกได้เลยค่ะ เอาออกมาไว้ตรงนี้ ตรงเนี้ยได้แล้ว มันไม่ติดแล้ว
นี่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ มันมีอยู่สามตอนมันบอก
จ้า
มีสามตอนเอาออกหมดเลย มาเด้อผู้ใดที่อยากกินหมูกระทะมาเด้อค่ะหมูกระทะมันต้องร้อนนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นกระทะนะ
หมูกระทะที่สวีเดน
อืม
อันนี้เป็นตะแสบเองเอาจองด้วยนี่
ป๋ากินโลดเจ้าไทยจอยฮะ มารับรับชมรับฟังเสียงในฟรีรีมฟรีมฟรี <laughs> ตอนนี้ก็อากาศหนาวเนาะ
เฉพาะเสียงในฟิล์มนะคะ
อากาศหนาวมาก
เสียงนอกฟิล์มมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> จะกลับวันไหนคะ
กับวันที่เจ็ดธันวาค่ะ เอ่อมานี้ก็ต้องกินกับมือนะคะ แบบคุยค่ะ
คุยกินเนาะ <laughs> มาดามกินอะไรกินลาบไก่ลาบไก่นะคะ
มันถึงแซ่บ
กินลาบไก่ คนนั้นกินตีนหรือเปล่าคนนั้นอ่ะมีเมื่อกี้เห็นใครแวบๆกินตีนอยู่
ไม่คุยมันไม่แซ่บ อันนี้กินกินหมดแล้วค่ะ
กินไปแล้วใช่ไหม ตีนหมดไปแล้วนะคะ
หนูหนูทำอะไรหลักฐานไปแล้ว
ผมมาจะไหว
อันนี้คือของหวานนะคะเพื่อนๆ
อันโค้งโค้ง
อันนี้คือของหวานนะคะเพื่อนๆ เป็นวุ้นกะทิฝอยทองนะคะ เป็นวุ้นกะทิฝอยทองนะคะ กินกันอยู่กี่คนเนี่ย ห้าคนนะคะ <laughs> ห้าคนนี่แม่แต่ว่าของเยอะมากเลยนะคะ ดูเสียงหัวเราะยายนิดนะคะ
รวมกันแค่ร้อยห้าสิบ
แล้วก็มีแตงนะคะ อันนี้ส้มตำยังไม่มีใครเอาไปไปตักเลยนะคะ
มีรวมค่า อายุรวมกันแค่สองร้อย
ส้มตำนี่เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากๆเลยนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำใส่ปลาร้านะคะ แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็
มีมีไอ้นั่นด้วย
ของหวานนะคะของหวานนี่คือ
ของหวานคนสาคู
คุณนายแดงนะคะ มาดามแดงเขาเป็นคนทำนะคะไม่รู้ของหวานนี่เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
สาคูสาคูรวมมิตร
สาคูแท้ๆนะคะทำจากต้นสาคูนะคะ อันนี้คือ original นะคะ original สาคูนะจ๊ะ
จากจังหวัดตรังนะคะ
โอ้โหจากจังหวัดตรังนะคะ นี่คือน้ำกะทินะคะ กินกันห้าคนนะคะ ห้าคนนี้มันเยอะมากเลยนะ ของนะคะ
นี่ค่ะกุ้งมาแล้วค่ะ
มาไว้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
โอเค
มีการบริการนะคะเพื่อนๆเอากุ้งด้วย
เอา อีก อีกหนึ่งซ้อนค่ะเอาหนึ่งซ้อนค่ะโอเคค่ะ
หนึ่งซ้อน เอาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
จะมีกุ้ง
เมื่อผู้ใดสิมากินตำมะฮุ่งก็มาเด้อ ข้าวเหนียวเขาบ่เห็นมีผู้ใดกิน
แต่พอจะเปิดเบิ้งเราบอกค่ะมันสิเบิร์ติบเราจะ
อ้าวสันติ
เออข้าวเหนียวก็หมดแล้วพอ
เปิดเบิ้งเราบอกค่ะ
เอาสบอ
ที่
นี่ค่ะหลักฐานว่าไม่มีใครกินแต่จะหมดติบแล้วนะคะ
อ๋อ คุณเธอกินแต่อะไรอะ
คุณเธอกินแต่ข้าวนี่แหละค่ะ
นานมากเลย
ตีนไก่เห็ดทำเยอะแล้วบัดนี้บ่มีไผกินเนาะบัดนี้แต่เก่ามีญาติเดียว ตีนไก่นะคะ อันนี้คือน่องไก่นั่นก็คือตีนไก่นะคะ หมูนี่ไม่เห็นมีใครกินเลยหมูเนี่ย คิดว่าอันนั้นตายแล้วคิดว่านะคะ กระทะเย็นนี่ตายแล้วนะคะเพื่อน เพราะว่ามันไม่มีควันไม่มีอะไรออกมาเลย
ไม่ไกลค่ะ
เดือดตอนนี้
เดี๋ยวตอนนี้เยนนี่ก็ประกาศออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆบอกว่าห้ามซูนนะคะ
ตอนนี้เริ่มทำงานแล้วค่ะ
เยนนี่ ตอนนี้เยนนี่จะซูนได้คนเดียวนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้เดสมอเล่ไปแล้วนะคะ
อืม เพราะว่ามันน็อก
ตอนนี้เห็นไหมมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
อืม
อ่ะ คราวนี้ก็จะปิดรายการแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ฝากความถึงใครมั่งอ่ะ ต้องต้องเอาคนที่จะกลับบ้านเนี่ยเนี่ยแหละอ่ะ
คิดถึงเพื่อนๆในสวีเดนทุกคนค่ะ ขอบคุณในความอนุเคราะห์และความหวังดีค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆกลับไปบ้านเราอย่างอลังการค่ะ
<laughs>
สาธุ
เอายายแดงยายแดงบอกฝากความถึงไผ่พ่อเนาะ
ฮะ ฝากถึงไผนอ
แต่มีของเป๊ปซี่
เอาค่ะขอบคุณนะคะ
บัดนี้เนาะโอ้ย ขอบคุณมากเจ้าภาพ
แม่แดงเราว่ากำลังแสบกำลังมัน
เจ้าภาพจงเป็นเจ้าภาพร่วมร่วมกันนะคะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เจ้าภาพร่วมกันเห็นไหมตอนนี้ก็ ยายนิดซูนได้คนเดียวนะคะตรงนี้นะคะยายนิดบอกแล้วห้ามคนอื่นซูนนะคะ
ถ้าซุนแล้วไม่ทำงาน
ถ้าคนอื่นซูนแล้วมันก็จะตายนะคะยายนิดซูนได้คนเดียว
ป้าดาดูแล้วป้าดาอ่านแล้วป้าดาดูบอก
ตรงตรงปลั๊กตรงนี้นะคะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
มาเชิญป้าดามายังทันอยู่
ป้าดาอยู่ไหนอะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ตกลงตกลงพี่อ้อยมาไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ป้าดาทำงานบอก
ถ้าทำงานใกล้ๆเองเดินมาก็ถึงอยู่ในบิ๊กซูนี่
เอ้ยนั่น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 ป้าดา
ป้าดา มามา ถ้าอยู่ที่ทำงานมาเลย
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
สวัสดีค่ะ ป้าดาอยู่ไหนคะ
ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
อ๋ออยู่บ้านพี่นิดนะคะ
ละครพี่นิดนั่นแหละ
ป้าดาไปสบาย เนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันแล้วก็มีพี่แดงด้วยค่ะ
เคยมาทำบุญไม่ใช่แบบว่า
ไม่ค่ะมาแบบว่าเพื่อนสนิทมากเลยค่ะ ป้าดามา มาค่ะ เนี่ยค่ะ
เพิ่งลงแค่สองมือเอง
เพิ่งเริ่มอะค่ะเนี่ย หนูเพิ่งจะเริ่ม